ตอนนี้เราก็จะมาถวายน้ำปู่พระพรหมเช่นเคยนะคะ มาเติมน้ำก่อน แล้วก็จะถวายไปพร้อมกันนะคะ วันนี้ก็วันเสาร์แล้วไวมากเลย แต่ละอาทิตย์นะคะ หนึ่งเดือนก็แป๊บเดียว ถวายน้ำปู่ ถวายอาทิตย์ละหนึ่งครั้ง นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะถวายน้ำปู่พระพรหมเรียบร้อยแล้วนะคะ ปู่พระพรหมองค์จะงามมากเลยนะคะ โอ่งน้ำ แล้วเราก็ถวายน้ำเสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็จะ อันนี้เป็นแบบว่าเอาไปทิ้งนะคะ เป็นเรียกนะบายสีนะ บายสีที่ถวายตั้งแต่ ตั้งแต่วันเสาร์ที่แล้วแล้วนะคะ ก็เอาไปทิ้ง มันก็จะสั่นนิดนึงนะคะ เพราะว่าฝั่งนี้มีทั้ง มีทั้งขวด ก็จะถือกล้องก็จะสั่นนิดนึง <laughs> ต้องขออภัย น่าจะเวียนหัวกันนิดนึง ถวายน้ำปู่พระพรหมเป็นกิจวัตรประจำสัปดาห์ของเรานะคะ ก็มาร่วมอนุโมทนาบุญไปพร้อมกันแล้วก็จะมากรอกน้ำเอาไปดื่มด้วยหลังจากที่เราถวายน้ำปู่พระพรหมเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะมีสองขวดที่เราจะกรอกไปดื่มกันนะคะ ดื่มน้ำเพื่อสุขภาพ ดื่มน้ำเพื่อสุขภาพ ขวดน้ำใหญ่มากเลยนะคะ ถือไปเมื่อกี้สองขวด ก็หนักเอาการ แล้วก็ ตอนนี้ก็ถวายเสร็จเรียบร้อย ก็จะไปทำงานตามปกตินะคะ แล้วก็คลิปนี้ก็ ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ